ไทยแฟรนไชส์ทีวี ดอท คอม สาระดีๆ วาไรตี้ธุรกิจสำหรับ SME และแฟรนไชส์
ผมพูดเนี่ยผมจะให้ข้อมูลสองด้าน คือเราไม่พูดแต่ด้านบวกอย่างเดียว ด้านลบมันก็มีถูกไหมครับ ไม่ใช่ว่าธุรกิจมันมีแต่ด้านบวก แต่หลักๆนี้ตอนนี้ที่เราขมวดมาเนี่ยคือสมมติใครจะสนใจยังไงก็แล้วแต่ท้ายสุดแล้วธุรกิจเราแข็งแรงแน่นอน คือธุรกิจมันไม่มีปัญหาในเรื่องของลูกธุรกิจว่า ไม่น่าจะ work คือธุรกิจเราเนี่ยมันยังเติบโตต่อเนื่องได้อีกเยอะ นะฮะ ข้อสองเนี่ยคือเรื่องของการลงทุนเนี่ยเราแนะนำให้เหมาะสม เราไม่เคยแนะนำให้ลงทุนหรูหรา หรูหราแล้วไม่คืนทุน ร้านใหญ่ๆที่อยู่ในห้างเนี่ยไม่ใช่คืนทุนง่ายๆนะครับสามปีสี่ปีนะกว่าจะคืนทุนแล้วเกิดสมมุติถ้ามันมีภาวะอะไรที่เปลี่ยนแปลงล่ะเกิดเทรนด์ของมันไม่ใช่เป็นเทรนด์ของมันทำไงอ่ะ งั้นผมก็ไม่แนะนำผมก็แนะนำ ครับ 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 ยอดขายเยอะใช่ไหมครับ สม่ำเสมอ พอมันถึงจุดหนึ่งแล้วสม่ำเสมอไม่ไม่ไม่มีไม่มี เอาผมยกตัวอย่างเรามีสาขาอยู่บน บี ที เอส นะครับบนสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส มีอยู่ทั้งหมดสิบสถานี สาขาที่ขายดีที่สุดก็อยู่บนนั้นอยู่ที่เสาวรี ขายวันหนึ่งประมาณ สองหมื่น บาทต่อวันเดือนหนึ่งขาย หกแสน บาทนะครับมีกำไรเบื้องต้นจากการขายวอฟเฟิล สามแสน บาท ปีหนึ่งกำไรอยู่ประมาณสักสามล้านจากการขายถามว่าขายมากี่ปีแล้วขายมาสี่ปีคนคนนี้มีเงินจากการขายวอฟเฟิลเนี่ยสิบล้านบาท ด้วยเงินลงทุนเท่ากันแต่ถามว่าเราทำให้ทุกคนเป็นงี้ได้ไหมไม่ได้มันอยู่ที่ทำเลไม่ได้อยู่ที่ผม ถูกไหมครับถามว่า product มันอ่ะเพราะ product มันก็ขายได้ตลอด สี่ห้า ปีมันไม่เคยมีปัญหานี่ฮะ ถูกไหมฮะเพราะนั้นมันมันไม่ใช่แฟชั่น ปีหน้าก็ยังอยู่สามปีก็ยังอยู่ห้าปีก็ยังอยู่ถ้าไม่อยู่เนี่ยผมลงทุนเพิ่มอีกตั้งสี่สิบกว่าล้านทำโรงงานใหม่ถามว่าจะลงทุนไปทำอะไรถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมันเป็นธุรกิจที่แข็งแรงครับแข็งแรงแน่นอน
วัตถุดิบนี่คือเวลาส่งนี่บวกค่าขนส่งต่างหาก
ค่าขนส่งต่างๆเนี่ยจะรวมอยู่ในต้นทุนที่เราคำนวณแล้วทุกคนจะมีค่าขนส่งนะครับ ผู้ซื้อเป็นผู้ชำระแต่เราคำนวณรวมอยู่ในนี้หมดแล้ว นะครับคือ วัตถุดิบนะฮะแป้งไส้หน้าแพคเกจจิ้งรวมขนส่งแล้วในต้นทุนคือครึ่งหนึ่ง ไม่รวมทำเลกับคนขายซึ่งเราไม่รู้ว่าคุณเช่าราคาเท่าไหร่ ขายเองหรือจ้างลูกจ้างเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของธุรกิจนะครับที่เราเซตไว้แล้วรูปแบบ เราส่งทุกชนิดนะฮะเครื่องบินนะฮะ เรือ นะครับรถยนต์รถตู้ ส่งด้วยส่งด้วยระบบขนส่งทุกชนิดเพราะว่าแป้งมันแข็งแรงมากแล้วส่งยังไงก็ได้ ถ้าในช่วงประมาณไม่เกิน สี่ห้า ชั่วโมงเนี่ยไม่จำเป็น นะครับ สามารถทำได้นะครับ อยู่ในนี้หมดเลยครับ ครับข้างหลังนี่จะมีเบอร์โทรศัพท์นะครับถ้ามีทำเลแล้วโทรมาติดต่อเมลเข้ามาเราจะพิจารณาทำเลให้เลยว่าทำเลนี้เหมาะหรือไม่เหมาะถ้าไม่เหมาะเราจะบอกเลยว่าเราว่าเราว่ามันไม่เหมาะกับของเรา เหมือนกันครับ คือคือในบางจังหวัดเนี่ยเราบอกเลยว่าเราอยากมีผู้ประกอบการรายเดียวด้วยซ้ำจะได้ไม่ต้องยุ่งยาก แล้วก็การจัดการจะง่าย ซึ่งก็มีนะครับในหลายจังหวัดก็มีผู้ประกอบการรายเดียวแต่มีสาขา มันอยู่ที่ทำเลที่ได้ก่อนนั่นเอง ที่อยู่กรุงเทพหรืออยู่ต่างจังหวัดครับ
แล้วเราเป็นคนต่างจังหวัด
ที่จริงคนในต่างจังหวัดเนี่ยเราประสบความสำเร็จง่ายกว่าตอนแรกผมยังไม่ออกต่างจังหวัดเราไม่รู้เว้ยคิดว่าคนต่างจังหวัดจะซื้อแบบว่าสิบกว่าบาทเนี่ยเราก็เป็นห่วงนะว่ามันแพงเพราะต่างจังหวัดมันมีขนมรังผึ้งไงห้าบาท
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว เราก็เป็นห่วงนะแต่ที่ไหนได้เราไปต่างจังหวัดเนี่ยมันขายดีกว่าในกรุงเทพด้วยเหตุผล
คืออะไรที่ใหม่ๆ
ไม่ใช่ฮะคือมันไม่ใช่ใหม่นะครับเพราะผมขายมาสี่ห้าปีแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงใหม่ในเมือง
คือในต่างจังหวัดเราคิดงี้ฮะแบรนด์ใหญ่ๆเนี่ยไปก็ไม่คุ้ม เพราะว่ากำลังซื้อของคนกับจำนวนคนไม่พอแบรนด์ใหญ่ๆไปก็ไม่คุ้มคนต่างจังหวัดก็ไม่ได้กินของอร่อยสักทีนึงถูกไหมฮะของเรามาลงทุนน้อยแต่ของมันอร่อยคนไปก็เหมือนกับเป็นของที่เขาสามารถจับต้องได้ง่ายเพราะฉะนั้นในต่างจังหวัดเราเนี่ยขายดีกว่าในกรุงเทพ สาขาที่ขายสูงสุดแต่ก่อนเนี่ยอยู่ที่ขอนแก่น นะครับ จะขายง่ายกว่าเพราะว่าเขาเขามีขนมอร่อยแล้วพูดตรงๆอย่างกรณีของต่างจังหวัดเนี่ยมันมีอำเภอด้วยใช่ไหมฮะอำเภอเนี่ยจะเข้ามาซื้อของในโลตัสหรือในห้างในตัว เขาจะซื้อเป็นกล่องใหญ่ๆอย่างนี้กลับไปฝากเขาที่หมู่บ้าน เพราะว่าที่บ้านเขาไม่มีขายเขามาจะต้องซื้อเป็นของดีไปฝากเขาเลยนะฮะแล้วกล่องเราก็ออกแบบมาแบบนี้ อันนี้ซื้อฝากได้ มันก็สวยงามหกชิ้น ไม่ถึงร้อยบาทฮะเจ็ดแปดสิบบาทเขาซื้อไปฝากคนก็ดูดีถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะ ผมเคยเอาไปเกาหลีเนี่ยสี่ห้าวันเนี่ยฮะต้องให้คนเกาหลีชิมยังต่อคิวตั้งสี่สิบห้าสิบคนเลยฮะ
เข้าไมโครเวฟ
ไม่ได้เข้าอะไรเลยฮะ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ คือรสชาติไม่เหมือนเดิมมันด้อยกว่าเดิมสมมติคุณพี่ชิมวันนี้ นี่เราทำเมื่อวานเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราไม่มีโอกาสมาทำสดเพราะว่าไฟไม่พอต่างๆนะครับนี่เนี่ยชิ้นพวกนี้คือทำเมื่อวานถ้าพี่บอกอร่อย แสดงว่าถ้าทำใหม่มันอร่อยกว่านี้ฮะ นะครับ เราเคยเก็บโดยที่ไม่แช่ตู้เย็นอยู่ได้หกอยู่ได้ประมาณห้าวัน ถ้าแช่ตู้เย็นอยู่ได้ห้าเดือนเลยนะฮะ
อันนี้คือ cold storage ลบสิบแปดหรือเปล่า
อ่าไม่จำเป็นฮะในตู้ชิลธรรมดาก็อยู่ได้ประมาณ สามสี่ เดือนครับที่เราเทสมามันไม่ต่างกันเลยฮะ พอเราทำเสร็จเราซีลจริงๆเราจะขายเซเว่นนะฮะที่จริงแล้วเนี่ยเตรียมอยู่นะฮะว่า เพราะมัน มันไปต่อได้แต่ว่า เรายังทำธุรกิจที่เป็นแบบนี้อยู่ที่เป็นเบคสดคือเสน่ห์ของมันเนี่ยคือสด แล้วมันหอมวันนี้กลิ่นน้อยนะถ้าทำอบสดใหม่ๆเนี่ยกลิ่นจะหอมกว่านี้ แล้วรสชาติจะดีกว่านี้ นะครับแต่อันนี้ขนาดที่เราทำมาแล้ว
ทำมาแล้วแล้วอันนี้มามามาหุ่น
วันหนึ่ง อุ่นครับอันนี้คือใช้วิธีอุ่นเพราะมันอบเบคผมนี่เอามาสดเหมือนกันนะฮะเอามาอยู่ถาดหนึ่ง นะครับ จะเริ่มต้นอยู่ที่ หกหมื่นหกพันห้าร้อย บาท นะครับสำหรับงบลงทุนนะครับสำหรับไซส์นี้นะไซส์ S ที่เห็นอยู่นี้แต่ว่าก่อนจะมาถึงตัวนี้เนี่ยใช่อย่างนี้ครับมีอุปกรณ์ทุกอย่างให้พร้อมนะครับแต่ก่อนอื่นต้องเสนอทำเลก่อนนะครับเราจะช่วยคุณพิจารณาทำเลว่าทำเลนี้เหมาะไหมที่จะขายขนม นะครับถ้าไม่เหมาะเราจะตอบปฏิเสธเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย ครับ ครับ เป็น outdoor ก็จะมีอีกแบบนะฮะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งชื่อ Waffle Pool นะครับถ้าในนี้จะมีจะมีอยู่ คือพอดีมันมีรายละเอียดไม่เยอะนะครับดูได้ในอยู่ในอยู่ในเว็บไซต์นะครับ อันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ที่ลักษณะที่เป็นเอ่อเป็นเหล็กโดนแดดโดนฝนได้นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับมีเก้าเมนูนะครับอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ อันนี้ของเมื่อวาน ลองชิมดูได้ครับ ลองชิมดูครับ
การดีลเรื่องเรื่องสถานที่นี่คือเราจะเข้ามาทางร้านจะเข้ามาช่วยดูเราต้องไป
ทางผู้สนใจต้องหาทำเลเองก่อน แรกคือเราช่วยได้ในบางส่วนอย่างเช่นว่าติดต่อกับทางห้างและติดขัดบางเรื่องได้แต่ทางบริษัทจะไม่หาทำเลให้กับลูกค้าเนื่องจากเราเองก็ไม่ทราบว่าทำเลนั้นดีหรือไม่เช่นสมมติคุณบอกว่าคุณสมมติคุณอยู่ อ่าสมมติคุณอยู่ลพบุรีอ่ะนะเราก็ไม่รู้จักลพบุรีมันหน้าตาเป็นยังไงอย่างเงี้ยห้างไหนขายดีต่างๆก็ไม่รู้
เราต้องให้ข้อมูลที่แท้จริงคุณคุณถึงช่วย
ข้อมูลที่แท้จริงเป็นการช่วยคุณเองนะครับ แต่มีเยอะนะครับที่พยายามจะขายเราแล้วให้ข้อมูลเท็จเนี่ยมาท้ายสุดมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ ไม่เป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
จะเอาให้นี่คือเราต้องหาข้อมูลเรื่อง traffic ของลูกค้าอะไรอย่างนี้มามา
หนึ่งคือทำเลก่อนนะครับว่าอยู่ที่ไหนสมมติบอกอยู่ที่โลตัสหรือบิ๊กซี คือผังของโลตัสบิ๊กซีเนี่ยเราลงมาเยอะเรารู้เลยว่าเข้าไปปุ๊บประตูเนี่ยจะเจอขวามือเป็น เค เอฟ ซี นะเดินไปหน่อยจะเป็นร้านอะไรคือเรามองภาพออกเพราะผังของห้างเนี่ยคล้ายกัน ไม่แตกต่างกันนะครับก็เงื่อนไขเราคือหนึ่งชั้นสองเราไม่ลงนะครับชั้นสองที่เป็น food court เป็นต่างๆเลยชั้นสองไม่ลง ทั้งสองคือเอ่อ <coughs> เราลงเฉพาะ บันไดเลื่อนลงกับประตูทางเข้าออกเท่านั้น นี่เป็นนี่เป็น area ที่ลงไปแล้วเนี่ยสำเร็จแน่นอน ถ้าคุณไม่ได้ก็รอ ถ้าคุณไม่ได้ก็รอไม่เป็นไรคือทำเลไหนที่ผมไม่ลงไม่เสียถ้าลงไปแล้วขายไม่ได้เสีย ลงไปแล้วคนขายได้นี่คือทำเลก่อน เราจะช่วยดูให้เป็นเบื้องต้นข้อสองคือดูจาก traffic คือถ้าเป็นห้างนี่เราไม่ต้องคำนวณตัวเลขคนเพราะคนเนี่ยห้างมันมีอยู่แล้วว่าต้องเกินกว่าพันคนก็ถึงจะเปิด ไม่งั้นห้างไปเปิดคนสองสามร้อยคนห้างก็เจ๊งก่อนเราถูกไหมห้างเปิดเนี่ยเราทำได้แต่ทำเลในห้างเราก็เลือกประตูทางเข้าออกบันไดเลื่อนลง เท่านั้น นะครับ area แบบนี้เราขายได้แน่นอน
แล้วในกรณีถ้าเกิดเราเราไม่รู้ traffic นะแต่ว่าถ้าเกิดเราสนใจในพวก
ครับ
outdoor
ครับถ้าเป็น outdoor ครับนับคนเลยฮะ เอาเครื่องนับคนนับ เกินกว่าแปดร้อยคนลงได้ สองสามร้อยคนคิดว่าเยอะไหมไม่พอ
แต่ส่วนใหญ่ต้องเป็นย่านธุรกิจใช่ไหม
ไม่จำเป็นฮะ ถ้าเป็น outdoor ก็เป็นท่ารถท่าเรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับท่ารถท่าเรือคิวรถตู้หรือในตลาด อย่างเมืองน่านนี่ลงในตลาดก็ยังขายได้เลย